มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับค้ำประกันรถยนต์ค่ะ ไปค้ำประกันรถยนต์ให้เขานะคะ แล้วทีนี้เขาไม่ส่ง แล้วก็ซากรถก็ไม่เห็นนะคะ ทีนี้บริษัทรถก็มาติดตามกับเรา เราก็มารอว่า ผู้พิพากษาอะไรอย่างนี้ก็จะมาเรียกเพราะว่าเราไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับ กฎหมายนะคะอีกพอมาเจอศูนย์ไกล่เกลี่ยนะคะของตำบลนามนนะคะทุกอย่างไม่ได้เสียตังค์นะคะ เราก็ได้รู้เรื่องกฎหมายหลายๆอย่างนะคะ ก็เลย จบลงด้วยดีนะคะ
ครับสวัสดีครับวันนี้สำนักงานยุติธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็ได้มา ตรวจประเมินศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนตำบลนามนนะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านประธานคือท่านเยือนเขจรศาสตร์นะครับแล้วก็ ผู้ไกล่เกลี่ยประจำศูนย์นะครับท่านอาจารย์ทวีขาวผ่องนะครับสำหรับศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนตำบลนามนนะครับก็จัดตั้งขึ้นมาตามกฎหมายในเรื่องของการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะครับซึ่ง กฎหมายตัวนี้นะครับก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้กรณีเกิดข้อพิพาทในภาคประชาชนนะครับเช่นในเรื่องของกู้ยืมเงินไม่จ่ายในเรื่องของการค้ำประกันนะครับหรือว่าในเรื่องของการแบ่งทรัพย์สินมรดกนะครับในเรื่องของการหย่านะครับแบ่งทรัพย์สินกันไม่ลงตัวหรือว่าในเรื่องของคดีอาญาที่เป็นคดีอาญาที่ยอมความได้เนี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับกฎหมายตัวนี้ก็สามารถที่จะให้คู่ความเนี่ยสามารถมาไกล่เกลี่ยกันที่ศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนนะครับโดยที่ไม่ต้องนำคดีไปฟ้องร้องต่อศาลนะครับเพราะว่าการนำคดี ไปฟ้องร้องต่อศาลเนี่ยก็จะทำให้เสียค่าใช้จ่ายจำนวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าทนายความนะครับค่าธรรมเนียมศาล หรือว่าค่าเดินทางไปที่ศาลค่าสืบพยานต่างๆนะครับก็เสียทั้งฝ่ายโจทก์ฝ่ายจำเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องนี่มีข้อขัดแย้งหรือว่าข้อพิพาทกันนะครับก็สามารถที่จะมาขอรับการไกล่เกลี่ยได้ที่ศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทตำบลนามนนะครับซึ่ง ก็ตามที่ได้รับการตรวจมาเนี่ยนะครับปรากฏว่ามีประชาชนในพื้นที่เนี่ยนะครับมาขอรับคำปรึกษาถึง250เรื่องนะครับแล้วก็ยื่นเรื่องขอไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเนี่ยถึง68เรื่องนะครับซึ่งสามารถไกล่เกลี่ยข้อพิพาทได้เกือบทั้งหมดนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ผมคิดว่าในส่วนของศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนก็จะเป็นแบบอย่างให้กับจังหวัดอื่นๆได้นะครับคิดว่าผลงานเนี่ยน่าจะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศในขณะนี้นะครับซึ่งทางสำนักงานยุติธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์คิดว่าจะ นำเรื่องเข้าสู่กระทรวงยุติธรรมเพื่อให้เป็นแบบอย่างของศูนย์อื่นๆนะครับ ได้มาศึกษาแล้วก็จะได้นำไปใช้เป็นแบบอย่างให้กับศูนย์อื่นๆได้นะครับ ก็เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพ่อแม่พี่น้องโดยที่ไม่ต้องนำคดีขึ้นสู่ศาลนะครับ
ครับผม ศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนตำบลนามนได้รับการอนุมัติจัดตั้งจากกรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมเมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2564 นับจนถึงปัจจุบันนี้มีพี่น้องประชาชนมายื่นเรื่องราวร้องทุกข์กับศูนย์เป็นจำนวน 225 เรื่อง ใน 225 เรื่องนั้นเราคัดกรองแล้วว่า เคสใดที่เข้าข่ายในการไกล่เกลี่ยได้บ้าง ปรากฏว่าเคสที่สามารถไกล่เกลี่ยได้มีทั้งหมด 67 คดี ใน 67 คดีนั้น พี่น้องเข้ามาร่วมไกล่เกลี่ยทั้งหมด 43 คดี สำเร็จไป 41 คดี ไม่สำเร็จเพียง 2 คดีเท่านั้น ส่วนอีกส่วนหนึ่งใน 24 คดี คู่กรณีไม่เข้าร่วมไกล่เกลี่ยนะครับ ในการดำเนินงานของศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนตำบลนามนทั้งการไกล่เกลี่ยคดีแพ่งและคดีอาญาตลอดตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับ ถือได้ว่าเป็นศูนย์ไกล่เกลี่ยที่ทำงานได้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย
มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับค้ำประกันรถยนต์ค่ะ ไปค้ำประกันรถยนต์ให้เขานะคะ แล้วทีนี้เขาไม่ส่ง แล้วก็ซากรถก็ไม่เห็นนะคะ ทีนี้บริษัทรถก็มาติดตามกับเรา เราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ เงินก็ไม่มีไม่รู้จะทำยังไง ทีนี้ก็ปล่อยให้เวลามันยืดเยื้อมานะคะยืดเยื้อมาจน มีหมายศาลอันนี้มันเกี่ยวกับเรื่องรู้เท่าไม่ถึงการด้วยมีหมายศาลมาครั้งแรกนะคะ เราก็ไปตามนัดพอไปตามปุ๊บไปเจอทนายของบริษัทรถนะคะไปเจอทนายของบริษัทรถเขาบอกว่าป้ามาทำไมก็บอกมาตามหมายศาลมา ทีนี้ก็ เขาก็จะให้เราจ่ายเป็นเอาเงินมาดาวจ่ายเงินดาวแล้วจะให้ผ่อน เราทีนี้เราบอกว่าไม่มีแต่จะขอพูดกับ ศาลนะคะจะขอพูดกับศาลก่อนทนายก็เลยบอกว่าถ้างั้นป้ากลับไปเลยไม่มีปัญหาอะไรป้ากลับไปเลยป้าค่อยมาพูดกับผู้พิพากษาอะไรอย่างนี้เราก็ไว้ใจนะคะก็เชื่อทนายเขาก็เลยกลับมาบ้านอยู่สักพักหนึ่งหมายศาลมาเป็นว่าเราหนีหมายศาลนะคะเราหนีหมายศาลแล้วเราก็มารอว่า ผู้พิพากษาอะไรอย่างนี้ก็จะมาเรียกเพราะว่าเราไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายนะคะ ทีนี้หมายศาลมาบอกว่าเราหนีศาลนะคะเราหนีศาลก็เลยเป็นเรื่องถูกฟ้องนะคะถูกฟ้อง ก็มันยืดเยื้อมาเพราะเราไม่รู้เรื่องกฎหมายทีนี้ก็มาถูกอายัดบ้านนะคะมาถูกอายัดบ้าน ก็ ไม่รู้เรื่องอะไรอีกพอมาเจอศูนย์ไกล่เกลี่ยนะคะของตำบลนามนนะคะ ก็เลยมีคนแนะนำมาก็มาได้ศูนย์ไกล่เกลี่ยนะคะผู้หลักผู้ใหญ่เขาช่วยนะคะก็หลายๆเรื่องก็เลย ทุกอย่างไม่ได้เสียตังค์นะคะเราก็ได้รู้เรื่องกฎหมายหลายๆอย่างนะคะ ก็เลย จบลงด้วยดีนะคะเพราะว่า เรามีศูนย์ไกล่เกลี่ยพูดง่ายๆ เรามีคนรู้เรื่องกฎหมายมาคอยแนะนำนะคะก็อยากจะให้ทุกๆคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องค้ำประกันเรื่องอะไรอย่างนี้นะคะถ้าเจอปัญหาอย่างนี้อย่าไม่ต้องนิ่งนอนใจนะคะเพราะว่าเคยเจอมาแล้วมันนิ่งนอนใจจนโดนอายัดบ้านอย่างนี้นะคะก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะมาขอคำปรึกษานะคะขอคำปรึกษากับศูนย์ไกล่เกลี่ยของ นามนของเรานะคะรับรองค่ะ ไม่เสียเงินสักบาทนะคะของป้าทุกอย่างไม่ได้เสียเงินเลยทั้งเอกสารอะไรๆ ทางศูนย์ไกล่เกลี่ยจัดการให้หมดเลยนะคะแล้วก็ ทุกอย่างบ้านเบิ้ลที่ถูกอายัดอะไรอย่างนี้บริษัทเขาก็ ศูนย์ไกล่เกลี่ยทำให้หมดเลยค่ะเราไม่ได้ทำอะไรเงินก็ไม่ได้เสียค่ะอยากให้ทุกๆคนนะคะมา ถ้ามีปัญหาอะไรมาปรึกษาได้นะคะมาปรึกษาเพราะว่าไม่ได้เสียอะไรเลยเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับ ชาวบ้านตาสีตาสาของเราที่ไม่รู้เรื่องกฎหมายนะคะอยากให้มาแนะนำมาขอคำแนะนำขอคำปรึกษาได้นะคะทุกเรื่องเลยอ่ะเกี่ยวกับกฎหมายเพราะว่าเขาช่วยได้จริงๆไม่ใช่ว่าแต่เรื่องค้ำเรื่องอะไรนะทุกอย่างเลยรถชน มีปัญหาโน่นนี่นั่นถูกจับคดียาเสพติดอะไรอย่างนี้เพราะว่าเราไม่รู้เรื่องกฎหมายมาปรึกษาศูนย์นี้เราจะได้ครบทุกอย่างเลยนะคะดีมากๆดีมากๆอยากให้มีศูนย์นี้ตั้งนานแล้วเพิ่งมาเจอนะคะ อยากให้ทุกคนมานะคะจะได้รู้ว่า เรามีตัวช่วย ยังคิดอยู่เลยว่าอยากจะให้ลูกให้หลานเรียนกฎหมายแต่มาเจอตรงนี้แล้วดีช่วยเราได้เยอะเลยค่ะช่วยได้เยอะมากเลยไม่เสียเปรียบใครเลยนะคะจากการที่เราไม่รู้เรื่องมันเรื่องนิดเดียวแต่เราทำเป็นเรื่องใหญ่ทีนี้เรามารู้แล้วว่าเป็นอะไร เป็นมายังไงแค่เส้นผมบางภูเขาได้คำแนะนำจากศูนย์นี้ดีมากค่ะอยากให้ทุกคนมา